เกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฮะคู่ระหว่างมิลานที่เปิดบ้านเอาชนะเปแอสเชไป 2-1 นะครับอีกหนึ่งไฮไลท์ที่หลายคนพูดถึงครับก็คือจังหวะที่แฟนบอลมิลานครับได้ปาแบงค์ปลอมฮะลงมาใส่ดอนนารุม่าครับซึ่งเป็นประตูของเปแอสเชครับแล้วก็เป็นอดีตนักเตะของมิลานด้วยนะครับทำไมแฟนบอลยังโกรธนักเตะคนนี้อยู่เนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาเล่าให้ฟังนะครับต้องย้อนกลับไปครับว่าทางด้านของดอนนารุม่าหรือว่าน้องดอนในแฟนมิลานเรียกกันเนี่ยนะฮะน้องดอนเนี่ยเป็นประตูฝีมือดีครับเป็นดาวรุ่งที่แจ้งเกิดกับทีมเร็วมากตั้งแต่อายุยังน้อยครับแล้วก็ด้วยหน่วยก้านที่สูงใหญ่นะฮะแล้วก็การเล่นที่นิ่งเรียกว่านิ่งเกินอายุนะครับทำให้น้องดอนเนี่ยก็ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเร็วครับแล้วก็เป็นขวัญใจของแฟนมิลานเลยครับแต่ว่ารอยร้าวแรกครับต้องย้อนไปในปี 2017 ครับตอนนั้นน้องดอนเนี่ยเหลือสัญญาอยู่ปีเดียวครับและน้องดอนก็เลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับทีมแล้วก็เป็นการบีบสโมสรเนี่ยให้เสียตัวน้องดอนย้ายแบบฟรีๆนะครับตอนนั้นมีหลายทีมติดต่อเข้ามาครับแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเปเชด้วยนะฮะซึ่งน้องดอนครับไม่ต่อสัญญาครับเพราะว่าอยากจะย้ายไปเรียกค่าเหนื่อยที่มันแพงขึ้นเรียกค่าตัวที่แพงขึ้นครับแฟนมิลานก็เลยตั้งฉายาว่าจากดอนนารุมม่ากลายเป็นดอลลาร์ลุมม่าครับตอนนั้นเนี่ยปี 2017 ครับแฟนบอลโกรธมากครับเพราะว่าจะขายก็ไม่ยอมขายจะต่อก็ไม่ยอมต่อบีบให้สโมสรเนี่ยต้องเสียฟรีอย่างเดียวครับและตอนนั้นครับก็มีการเล่นแง่ของเอเย่นด้วยครับเจรจากันไปกันมาก็ไม่ลงตัวสักทีแฟนมิลานเนี่ยโกรธมากแต่สุดท้ายครับด้วยความที่ครอบครัวของน้องดอนเนี่ยเป็นแฟนมิลานครับก็มีการเกลี้ยกล่อมกันและสุดท้ายเนี่ยน้องดอนก็ยอมต่อสัญญาอยู่กับทีมต่อตอนนั้นแฟนมิลานก็โอเคให้อภัยครับข้ามมาในปี 2021 ครับเหตุการณ์มันคล้ายๆเดิมครับน้องดอนเหลือสัญญากับทีมไม่กี่ปีแล้วก็กำลังเจรจาการต่อสัญญากันอยู่ครับแล้วก็มีการยืดเยื้อฮะมีการดึงเชงว่าเงินเนี่ยอยากได้จำนวนเท่านี้อยากได้ค่าเหนื่อยเพิ่มเติมอยากได้ค่าเซ็นเปล่าค่ากินเปล่าด้วยครับแล้วก็ยื้อแล้วยื้ออีกตกลงค่าตัวเท่านี้อยากได้เท่านู้นเท่านี้สุดท้ายครับมิลานเนี่ยยอมจ่ายในราคา8ล้านยูโรต่อปีครับแต่น้องดอนก็ตบปากรับคำอย่างดีสุดท้ายเนี่ยไปพลิกลิ้นครับขอเพิ่มเป็น13ล้านยูโรต่อปีทำให้มิลานครับก็ตัดสินใจตัดหางปล่อยวัดครับรีบไปเจรจาคว้าตัวไม้เมยองครับแล้วก็ปล่อยให้น้องดอนเนี่ยอยู่กับทีมแบบหมดสัญญาแบบไม่เผาผีกันแล้วก็ปล่อยฟรีไปเลยเพราะว่าได้ตัวไม้เมยองมาแทนแล้วครับแต่เหตุการณ์นี้ครับพอน้องดอนย้ายอยู่เปเชครับก็เลยกลายเป็นเรียกว่ายิ่งรักก็ยิ่งเกลียดครับนักเตะจากนักเตะขวัญใจกลายเป็นนักเตะเป้าหมายในการตะโกนด่าตะโกนล้อแล้วก็ตะโกนต่อว่าอันดับหนึ่งของทีมมิลานเลยครับเพราะว่าทำไมแฟนมิลานถึงไม่ชอบหรือว่าเกลียดน้องดอนนะก็ต้องย้อนกลับไปครับเพราะว่าตอนสัมภาษณ์ครับตอนเป็นดาวรุ่งตอนเล่นกับทีมเนี่ยปากบอกว่ารักมิลานครอบครัวผมคือมิลานรักทีมอย่างนู้นอย่างนี้แต่สุดท้ายครับเจ้าตัวเลือกที่จะบีบให้สโมสรเสียเขาฟรีๆแล้วก็เล่นแง่เรียกค่าตัวเรียกค่าเหนื่อยเกินจริงนะครับแล้วก็เหตุการณ์สำคัญก็คือว่าปีล่าสุดก่อนย้ายไปเปเชเนี่ยเขาตกลงกับมิลานด้วยตัวเลขเท่านี้แล้วครับมิลานพร้อมจ่ายตัวเลขเท่านี้แต่สุดท้ายเนี่ยเปเชยื่นข้อเสนอให้มากกว่าก็กลับลำพลิกลิ้นครับย้ายทีมทันทีทำให้แฟนมิลานเนี่ยก็เกลียดแบบไม่เผาผีเลยครับแล้วมันก็ส่งผลมาเกมกลางสัปดาห์ครับที่แฟนมิลานเนี่ยปาเงินเป็นเงินปลอมแบงค์ปลอมครับที่สกรีนหน้าของเจ้าตัวของน้องดอนเนี่ยพร้อมกับข้อความต่างๆนานาครับไม่ว่าจะเป็นข้อความที่เขียนว่าทหารรับจ้างหรือว่าชายผู้ไร้เกียรติแล้วก็ดอลลาร์รุมมานะครับซึ่งประมาณว่าไปโกยเงินดอลลาร์ไม่สนใจ ทีมอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ในธนบัตรครับมีตัวเลข 71 ครับซึ่งตัวเลขนี้ไม่ใช่ตัวเลขอายุไม่ใช่ตัวเลขค่าเงินฮะแต่ว่า 71 เนี่ยเป็นตัวเลขที่แฟนบอลรู้กันครับว่า 71 เนี่ยมันหมายความว่าชายผู้ไร้เกียรตินะครับก็เป็นการออกมาโจมตีน้องดอนนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเข้าใจทั้ง2มุมมองครับในมุมของแฟนบอลเนี่ยแน่นอนพวกเขามีสิทธิ์ที่จะโกรธหรือจะเกลียดนักเตะที่ทำแบบนี้ได้ครับเพราะว่าพูดอีกอย่างทำอีกอย่างครับแฟนบอลก็ต้องรักมากก็ต้องเกลียดมากเพราะว่าน้องดอนเนี่ยคือเด็กปั้นของมิลานเลยเป็นลูกหม้อของทีมแล้วก็เป็นขวัญใจของทีมแล้วก็ถูกคาดกันว่าน่าจะเป็นตำนานคนต่อไปแต่เมื่อเจอพฤติกรรมแบบนี้แล้วแฟนบอลก็มีสิทธิ์ที่จะโกรธที่จะเกลียดครับส่วนน้องดอนครับที่ต้องน่าชื่นชมเขาก็คือว่าหลังจากเขาเจอแฟนบอลครับปาแบงค์ปลอมลงมาในช่วงวอร์มอัพเจ้าตัวไม่มีท่าทีหันไปตอบโต้เลยครับก้มหน้าก้มตาวอร์มอัพแสดงความเป็นมืออาชีพแล้วก็โชว์ผลงานอย่างเต็มที่นี่ก็ถือว่าเป็นความเป็นมืออาชีพแล้วก็ความนิ่งเกินอายุของน้องดอนเพราะว่าอายุยังน้อยครับแต่ว่าฝีไม้ลายมือเนี่ยไม่ธรรมดาครับได้แชมป์ยูโรกับอิตาลีมาแล้วแล้วก็เป็นตัวหลักของทีมชาติตั้งแต่อายุยังน้อยเชื่อว่าน้องดอนครับก็คงจะเป็นมือหนึ่งอิตาลีไปยาวๆเป็นตำนานของอิตาลีได้แต่ว่ากับแฟนเอซีมิลานเนี่ยก็คงต้องทำใจลำบากหน่อยแล้วถ้าในอนาคตครับถ้าบุพเพสันนิวาสมีจริงฮะน้องดอนอาจจะหวนกลับมาปีศาจแดงดำอีกครั้งในช่วงบั้นปลายอาชีพก็เป็นไปได้ก็ไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ยแฟนมิลานจะให้อภัยหรือยังนะครับก็ต้องติดตามกันต่อนะฮะแล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบอลเต็มแม็กทุกช่องทางครับทั้งทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับกลับมาพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปกับเรื่องเล่าฟุตบอลแบบนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ